เฮ้ย โอ้โห อุ้ยโคตรเท่นะครับ เอฟเฟกต์เท่จัดนะคนดู Bew PaKorn นั่นเองนะครับนะสลับเว็บนี้นั่นเองนะครับ มีตัวละครใน Toilet Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยได้ปรับราคามาใหม่นะครับ โคตรถูกนะครับผมนะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับแบ็กแมนตึงๆนะครับ สามารถกรอกข้อมูลและสั่งซื้อได้เลยนะคนดูนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี map Anime Defender นะ มีตัวละครหลายๆตัวให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายนะครับนะ อย่างเช่นโกโจซาโตรุตัวตึงนะครับผมมานอกจากนี้ก็ยังมี map Skibidi Tower Defense ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยนะครับผม บริการดีส่งไวปลอดภัย 100%นะครับผมนะ ต้องร้านนี้นะครับ Bew PaKorn นะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ผม Lumiair นะ วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Anime Vanguards นั่นเองเนาะ ก็เป็นเกมใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดออกมาเลยนะ ก็กระแสเนี่ยล้นเหลือกันเลยทีเดียวนะคนดู มีคนเล่นมากถึง 200,000 กว่าคนเลยนะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองเนาะ ก็ผมนี่ก็ตั้งตารอเกมนี้มานานมากนะครับ ตั้งแต่สมัย AA ปิดแรก ๆ เลยนะคนดูนะครับเนาะ ก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะมา EVO เจ้าตัวของซงจินวูนั่นเองนะ ซึ่งผมก็ได้เจ้าตัวนี้มานานแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ EVO เลยเนาะ ก็ไปหาอีกริดอยู่นั่นเองนะครับ ได้ยากมากนะ และหลายคนก็หาอีกิดยากมากนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ รหัสละอีกรหัสหนึ่งของผมเนี่ยก็ลงไป 200 กว่าตาก็ยังไม่โผล่เลยนะครับนะ ใครที่ลงอีกิดแล้วยังไม่ได้เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะครับนะ โอเคครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมา EVO เจ้าตัวของซงจินวูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละครที่ผมมีนะสำหรับเจ้าซงจินวูนั่นเองเนาะ ก็ได้ดวงดีได้ buff โมนาดมานั่นเองนะคนดูนะสำหรับ buff โมนาดนั่นเองนะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไป EVO กันนะคนดูนะ ซึ่งของ EVO ของเจ้าซงจินวูเนี่ยก็จะใช้พวก Stardust นะคนดูตามสีนะ แล้วก็ลูกแก้วนะครับ เป็นลูกแก้วที่เอาไว้ EVO ซงจินวูนั่นเองนะครับนะ โอเคครับสำหรับของไอเทมของเจ้าซงจินวูก็ประมาณนี้นะคนดูก็จะมีดาวลุงนะ แล้วก็ดาวเหลืองนะคนดู แล้วก็จะเป็นดาวชมพูนะครับ แล้วก็ดาวเขียวนะ ดาวเขียวเนี่ยก็ได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็เจ้าตัวของ EVO ของซงจินวูนะ เป็นลูกแก้วนั่นเองนะ ถามว่าวิธีการได้ดาวอื่นเนี่ยมันหายังไงนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะคนดู เราสามารถเอาดาวเขียวเนี่ยมาแลกเป็นดาวอื่นได้นะคนดูนี่เห็นปะสมมุติว่าเราอยากได้ดาวม่วงเราก็กดเอาดาวเขียว 3 อัน ไปแลกเป็นดาวม่วงได้ 1 อัน ประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่งผมก็ลง raid มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของเจ้าดาวเขียวมาเยอะนะครับ แล้วก็เอามาแลกนั่นเองนะ สำหรับเจ้าลูกแก้วซงจินวูเนี่ยก็ไปลง raid ได้มาเหมือนกันนะครับจะพาไปดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เลย เป็นอันนี้นะคนดูอันล่างนี่เนาะแล้วก็เป็นอันของ Solo Leveling นะอันที่ 2 นั่นเองนะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็จะ drop 100%นะคนดูเนาะก็จะมีโอกาส drop 1-3 ลูกนั่นเองนะ อันแรกนี่เป็นของชายอินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของซงจินวูนั่นเองเนาะโอเคครับคนดูเดี๋ยวเราไปลอง EVO กันดูนะสำหรับเจ้าซงจินวูนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่าเนาะ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า Stat Potential เนี่ยมันจะอัปเกรดขึ้นมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ Stat Potential ของผมเนี่ยอยู่ที่ A 3A นะครับ ก็คือ 3A เลยนะคนดูนี่ 3A นะครับผม ก็คือถ้าเป็น AA เนี่ย ถ้าเราอัพปุ๊บ3A เนี่ยก็จะอัพเป็น มีโอกาสอัพเป็น S นะคนดูนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง EVO กันดูนะครับ นี่จะเป็น EVO ครั้งแรกของผมเลยนะ ขอไอเทมก็ครบแล้วอย่าลุยกันเลย เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยโคตรเท่นะครับ เอฟเฟกต์เท่จัดนะคนดู เป็นการแบบระเบิดพลังนะคนดูนะStat Potential เนี่ยไม่บวกนะคนดูก็ยังเป็น A A A เหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีการบวก Stat Potential อะไรทั้งสิ้นนะครับ โอ้ยได้ไอ้นี่มาเนาะ เป็นของรี stat นั่นเอง เห็นบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์การสวมใส่แล้วนะเดี๋ยวลองกดดูนะครับ โอ้ yes นี่นะครับเอฟเฟกต์สวมใส่นะคนดู จะเป็นถือดาบซงจินวูแบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็ค่อนข้างเท่นะคนดูนะครับ ดาบซงจินวูนั่นเองนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเหมือน EVO ปุ๊บก็จะได้ของมาด้วยนะคนดูนี่100เพชรประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวรับไปก่อน รับไปก่อนนะคนดูอ๋อได้ reroll ด้วยนะโอ้แจมจ้าได้ reroll ด้วยนะคนดูแจมจัดเลยนะครับเนาะ สลับ reroll สักทีหนึ่ง <laughs> โอเคไม่ได้นะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าซงจินวูที่ผมนั้น EVO มานะคนดูเดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นกันดูนะว่าเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะคนดูนะซึ่งผมเนี่ย ยังอัพไม่เต็มนะคนดู เลเวลเนี่ยอยู่ที่41นะครับ stat potential เนี่ยก็AAA นะคนดู AA นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับ นี่นะ stat potential ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไม่กล้ารีนะเพราะว่ายังไม่ร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าเจ้าซงจินวูของเราเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับสำหรับซงจินวูนั่นเองโอเคครับคนดูตอนนี้ก็เข้ามาในเกมกันแล้วเนาะอยู่กันในโหมด Infinity นะก็มาฟาร์มเงินไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะลองวางกันดูนะคนดูนะสำหรับเจ้าซงจินวูนั่นเองนะ buff Monarch นั่นเองนะคนดู damage เริ่มต้นมาเนี่ยอยู่ที่ 6.36K นะคนดูนะสำหรับเจ้าซงจินวูนั่นเองเนาะมี cooldown ที่ 6.2 นะครับนะแล้วก็มีระยะอยู่ที่ 21 นั่นเองนะคนดูก็ตีค่อนข้างตึงนะเอฟเฟกก็ยังเหมือนเดิมนะคนดูยังเหมือนตอนแรกที่ยังไม่ EVO นั่นเองนะอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 1,500 นะคนดูเป็นขั้นที่ 1 นั่นเองเนาะ เรียบร้อยนะครับ damage ก็เด้งไปอยู่ที่ประมาณ 8K นะคนดูนะแล้วก็เพิ่มมานิดหนึ่งเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 6.2 นั่นเองนะครับแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 24.6 นั่นเองนะอัพขั้นต่อไปอยู่ที่ 3,000 นะคนดูเรียบร้อยนะครับสลับ damage เนี่ยอยู่ที่ 12.19K นั่นเองนะ cooldown อยู่ที่ 5.8 นั่นเองนะคนดูแล้วก็ระยะเนี่ยกลายเป็น 26 นั่นเองนะคนดูนะอัพขั้นต่อไปอยู่ที่ 4,000 นะคนดู เรียบร้อยนะครับ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 14.3K นั่นเองนะแล้วก็ cooldown เนี่ยเท่าเดิมนั่นเองนะคนดูระยะเนี่ยก็อยู่ที่ 28 นั่นเองนะอัพเข้าต่อไปอยู่ที่ 5,000 เนาะ เรียบร้อยนะครับผม damage อยู่ที่ 16.63K นั่นเองนะ แล้วก็อัพเข้าต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 7,500 นะครับน่าจะเปลี่ยนท่าแล้วนะคนดูน่าจะมีท่าแบบท่าพ่นสายฟ้าออกไปนะเรียบร้อยเปลี่ยนท่าแล้วนะคนดู ตอนนี้เป็นท่าอะไร dash พุ่งออกไปเหรอน่าจะเป็นท่าพุ่งนะคนดูใช่ปะ อ๋อเนี่ยเป็นท่าพุ่งนะครับแล้วก็จึ้งนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเท่นะ damage ตอนนี้อยู่ที่ 19.43K นั่นเองนะสำหรับเจ้าซงจินวูนั่นเองนะสำหรับตอนนี้นะ cooldown ที่ 5.4 นั่นเองนะคนดูนะ อัพเข้าต่อไปอยู่ที่ 8,000 นะคนดู เรียบร้อยนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 22.4K นั่นเองนะคนดูเนาะค่อนข้างตึงเลยนะคนดูนะ อัพเข้าต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 10,000 นะคนดูตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 26.85K นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย damage เด้งไปอยู่ที่ 27 แล้วนะคนดูเนาะแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 5 วินั่นเองนะอัพเข้าต่อไปเนี่ยน่าจะเปลี่ยนท่าแล้วนะคนดูใช้ 12,000 นะ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เป็นท่าเพิ่มขึ้นนะคนดูเป็นท่าพุ่งออกไปนั่นเองนะ damage อยู่ที่ 30.26K นั่นเองนะคนดู cooldown เนี่ย5วิเท่าเดิมนะแล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มเป็น 39 นั่นเองเนาะมี skill เพิ่มขึ้นมานะคนดูเป็น skill กดนะคนดูตรงนี้เลยนะ cooldown 60 วินะไม่รู้ skill อะไรเดี๋ยวเราลองกดกันดูนะ เรียบร้อยเฮ้ยอ๋อนี่ไงเป็นการเรียกทหารเงาออกมานะคนดูตอนแรกผมเห็นแล้วแหละว่ามันคือทหารเงานะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเท่ขนาดนี้นะครับสำหรับ ทหารเงาที่มันเรียกออกมานั่นเองนะคนดูโอ้เท่จัดเลยนะคนดูนะสำหรับทหารเงา โอ้ยเท่จัดเท่จัดไม่รู้ว่าเลือดมันจะเพิ่มหรือเปล่านะคนดูสำหรับ ทหารเงานะเพราะว่าผมได้ buff โมนาดมานั่นเองนะไม่รู้ว่าทหารเงาเลือดจะเพิ่มหรือเปล่านะ อัพเข้าต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 14,000นะคนดู เรียบร้อยนะครับผม damage เด้งไปอยู่ที่ 43.54K นั่นเองนะสำหรับเจ้าซงจินวูของเรานั่นเองนะครับอัพเข้าต่อไปอยู่ที่ 16,000นะคนดูนะเรียบร้อยนะครับ damage อยู่ที่ 48.50K นั่นเองนะแล้วก็ cooldown เนี่ยเท่าเดิมนะครับระยะเนี่ยอยู่ที่ 45 นั่นเองเนาะตอนนี้ cooldown ก็ reset ออกมาแล้วนะคนดูนะ60 วินะครับก็ค่อนข้างเร็วนะโดยรวมนะลองกดดูอีกทีนี่นะครับผมเท่จัดเลยนะคนดูเรียกทหารเงาออกมา ทหารเงาก็ค่อนข้างเท่นะตัวแรกๆนี่ก็เลือดเยอะพอสมควรนะคนดูแต่ตัวหลังๆนี่ก็เลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ครับโอเคอัพเข้าต่อไป 20,000นะคนดูเรียบร้อยตอนนี้อัพ max แล้วเนาะ damage เนี่ยโดยรวมอยู่ที่ 54.28K นะค่อนข้างตึงมากนะคนดูเนาะสำหรับ damage นั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังอัพไม่เต็มเลยนะคนดูอัพไม่เต็มดาวก็ยังไม่เต็มนะครับโอ้ ยังมีอะไรที่ต้องอัปเกรดอีกเยอะนะถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ยน่าจะตึงนะคนดูนะครับผมโอเคครับคนดูสำหรับโดยรวมเจ้าซงจินวูก็เป็นตัวละครที่ดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างเท่นะใครที่ไม่มีก็สามารถไปหาได้นั่นเองเนาะเห็นเขาบอกว่าเป็นตัว meta นะคนดูเนาะก็ค่อนข้างดีนะอีโวก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแล้วก็มี stat เอาไว้สวมใส่เท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด sub เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับเกม animevanguards นั่นเองนะในคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ